นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดียื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนชี้มูลความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐกรณีช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ต้องติดคุกโดยผู้ถูกร้องประกอบด้วย หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สอง ปลัดกระทรวงยุติธรรม สาม อธิบดีกรมราชทัณฑ์ สี่ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ห้า แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ หก แพทย์ที่ทำการรักษา เจ็ด ผู้ประเมินคะแนนความสามารถช่วยเหลือตนเอง แปด คณะกรรมการพิจารณาพักโทษกรณีพิเศษ นายแพทย์วรงค์ระบุว่าประเด็นสำคัญการร้องเรียนปปช.ต่อการช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณไม่ต้องติดคุกโดยอาศัยข้อมูลการแสวงหาข้อเท็จจริงจากผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรอิสระสรุปได้ว่า หนึ่ง การส่งนักโทษชายทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ป่วยหนักจริงเพราะจากการแสวงหาข้อเท็จจริงพบว่าเป็นการส่งเพื่อป้องกันความเสี่ยง สอง การส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจผิดกฎกระทรวงในการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะตามกฎกระทรวงต้องผ่านการรักษาพยาบาลจากสถานพยาบาลภายในเรือนจำเสียก่อนแต่จากการรายงานไม่ได้ผ่าน สาม ไม่มีการตัดผมนักโทษตามระเบียบแม้จะอ้างว่านักโทษยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจแต่ต้องรอให้โรงพยาบาลตำรวจส่งตัวกลับมาที่เรือนจำซึ่งฟังไม่ขึ้นเพราะนักโทษที่ไปโรงพยาบาลยังถือว่าเป็นผู้ถูกคุมขัง สี่ การจัดให้อยู่ชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นห้องพิเศษอยู่ต่อเนื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันผิดกฎกระทรวงที่กำหนดไม่มีเหตุผลที่อ้างเรื่องความปลอดภัยเพราะถ้ามีปัญหานี้ตามกฎกระทรวงต้องส่งกลับมารักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรืออ้างเตียงสามัญและ ไอ ซี ยู เต็มก็ฟังไม่ขึ้น ห้า การให้พักโทษกรณีพิเศษก็ให้คะแนนต่ำกว่าความเป็นจริงที่สำคัญการมีคะแนนต่ำกว่า สิบเอ็ด คะแนนนักโทษต้องมีสภาพย่ำแย่เพื่อไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวสภาพการช่วยเหลือตนเองไม่ได้ต่อเนื่องระยะยาวจึงได้รับสิทธิพักโทษกรณีพิเศษไม่ใช่ดูแข็งแรงแบบที่เห็นข้อเท็จจริงจากข้อ หนึ่งถึงสี่ จะมีผลการแสวงหาข้อเท็จจริงที่ผู้ตรวจการแผ่นดินรายงานมาเป็นลายลักษณ์อักษรและได้ส่งมอบให้กับทางปปช.ด้วยแล้ว